ชิดขวา
สวัสดีครับ เพื่อนและ FC ทุกคนครับ วันนี้เรามาตกปลา มาไกลครับ อยู่แถวชัยนาทแต่ผมบอกหมายไม่ได้ครับ เดี๋ยวหมายจะแตกเหมือนแม่น้ำป่าสัก ตอนนี้หากินยากครับ ตอนนี้มากันสองลำน้องปุ้ยครับ น้องปุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุง
ลุงตุ้ม
ตุ้มนะนั่นนะแอดแต่แอดนะฮะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้วันนี้ผมจะถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับผม ส่วนเหยื่อก็เช่นเคยเหยื่อหมักและส่งกดเหลือง <laughs> มีตัวดูดจ๊วบ เบ็ดก็เหมือนเดิมครับผมใช้120เลยทั้งหน้าทั้งบน ครับกันเผื่อเจอไซส์ใหญ่ๆจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังครับผม นี่ครับ หมายแรกของ เช้านี้ครับ ลองดู ส่วนนี้ตัวล็อกครับ ปลาเงียบอยู่ ครับหมายแรกไม่มีตัวครับเดี๋ยวต้องย้ายหมายครับผม ดูหมายสองครับแต่น้ำตื้นมันจะมีตัวไหมน้ำก็ไม่ไหลครับ อันนี้ครับเรามาดูหมายต่อไปครับ จะมีตัวไหมครับแถวนี้ไปทางเยอะ โอ้ โห
ติดปั๊บเลยใช่ไหม
มีแต่กิ่งไม้ว่ะ เพียบเลย
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
โอ้ โอ้สวยสวยสวย คังครับคัง้
โอ ตัวใหญ่เลยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โห
โอ
นะครับ
้
สวยไหมครับโอ้โห
เป็นโล
โลกว่า
เป็นโลเลยอ่ะ
ตัวแรกครับตัวแรก สีแล้ว ได้ตังไหม ฮะ โอเค ตัวที่สองครับ
โอ้อย่างใหญ่เลย
โอ้ โอ้ ว้าว มาแล้ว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  โอ้ท่านผู้ชม
โอ้โหอย่างใหญ่เลย
บาด โอ้ย กำลังเคลียร์ผักบงครับ โอ้ยไก่สวยตัวที่สามนะครับ ไม่ผิดหวังครับผม แห่งครับพี่ เอานี่ เอาแล้วเอาแล้ว ยึบยึบปล่อย เอาแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย สวยอยู่สวยอยู่ นะครับ นี่ สวยอยู่ครับ ประมาณครึ่งโล เก็บปลาก่อน โอเคครับผม โอ้โอ้ โอ้ มาแล้ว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 
เฮ้ยติด
ฮะค่อยๆยกขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ดิ้นอยู่ไหม
ดิ้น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 
กล้อง เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ติด จะได้หรือเปล่า ได้ปะ นี่ถูกไหม ไม่รู้อ่ะเอามาจากรู้ได้ไหมอ่ะ นี่อะไรมาเลยอ่ะ ใช่ปะยังบอกให้เขาสอบเห็นทำไม ใช่ไหม หรือปะ เดี๋ยว ปฏิบัติการเอาปลาติดไม้ แล้วมันก่อเชือกขาดนะ มันเป็นข้าวผินปะ เอาอะไรอ่ะ
ขึ้นมายัง อุ้ย
ฮะ หลุดเหรอ อะไร อะไร
ผิดคิว
อะไร
เปิดลอก โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะนะ
คิดว่าปลากด
โอ้
หัน ผิดคิว
พี่คิว
แหม
เกาะปาก
สาดดึงให้จมวูบเลยตายเลยเอา
ตัวใหญ่ด้วย ทำส้มทำส้ม โอ้
มา เอ๊ปลาน้อยปลาน้อย
ใหญ่ จบคลิปกันนะ
ก็ดิน้ำแค่นี้
<laughs> มันจะกลัวจะคันน่ะมันเป็นป่าไง ได้ยัง
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายอยู่
ทำไฟฉายส่องดึงเชือกมา
ดึงเชือกขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ปล่อยเชือก
ก็ปล่อยอยู่เนี่ยดึงเลย โอ้โอ้แม่เจ้า
ไฟฉายส่องไฟฉายส่อง
โอ้ โห
เออ
ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
โอ้
ลงเอาเลยครับ
คุ้ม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 มากคุ้มมากโอ้3 โลได้ไหมอะ คุ้มคุ้มคุ้ม
นี่เขาเรียกว่าเจอของใหญ่แท้
ของจริงของจริง อุ้ย
120ไม่มีขาดครับ <laughs> ตัวนี้ถึงกระดาษมุดเอาเลยครับติดไม้ โอเคครับแล้วยาวปลากดคัง ไปหั่นครึ่งเดี๋ยวจะแล่เอาเนื้อมาลวกจิ้ม ครับผม นี่ครับ
มันร้องมาอย่างนี้แหละ
ปลากดคังแล้วแล่มาครึ่งหนึ่ง โอ้หนังเหนียวหนังเหนียวมาก ตอนนี้มันมีก้างอยู่ครับเดี๋ยวค่อยเลาะ
แค่พอ เอาผักลงด้วย
เราแล่เดี๋ยวเราก็จะ ทำการลวกจิ้มครับ ส่วนนี้ เราเตรียมผักเตรียมอะไรมา หมูต่างหาก นี่เมนูปลาต่างหาก โอเคเดี๋ยวเรามายะลวกจิ้มกัน นี่ครับ เรามาใส่ จานกัน เราไม่ได้ทำที่แม่น้ำครับมาทำที่บ้านครับวันนี้ ไม่สะดวกครับผม จะลวกหรือจะ ย่างเนี่ยเอาย่างก่อนก็ได้อ่ะ นี่ครับ อันนี้ปลา กดคังครับ
รอก่อนมันจะติดกระทะเอาลวกด้วย
อันนี้ลวกต่างหาก ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ เราจะ กินไปเรื่อยๆมันติดอยู่ โอเค อ่ะ รอแป๊บนึง นี่น้ำจิ้ม เอาผักใส่ เอาเห็ด เราก็จะกินแบบ เนื้อย่าง ทำเหมือนกัน ส่วนน้ำจิ้ม เราซื้อเอาครับ รสชาติมันจะกลมกล่อม นี่ เนื้อเริ่ม เหลืองแล้ว ครับเพื่อนๆนี่ถือว่าสุกแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ ปลากดคังของแท้ โอ้ หวานอร่อย มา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  อร่อยมาก นี่ครับ ถูกแล้ว โอ้ย ปลากดคัง เนื้อหวาน นุ่ม ถ้าใครเจอที่ไหนลองซื้อกินดูนะครับปลากดคังแม่น้ำ แล้วจะติดใจ อันนี้ ย่างนานมันจะเละไปหน่อย นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพจน้าส่งกดเหลืองด้วยนะครับ